เรื่องเล่า แผนที่ลึกลับ ตอน2 ความเดิม พิมพาออกเดินเที่ยวป่า เพื่อหาแรงบันดาลใจในการทำงาน เกิดหลงป่า เจอเพื่อนเก่าช่วยเหลือ ช้างบุญมา และได้เดินพลัดหลงเข้าไปในเมืองลับแลที่เกิดเพศภัยทางธรรมชาติ แม่ทัพเมืองลับแล ได้ขอร้องให้พิมพาช่วยงานก่อสร้างทำที่กักเก็บน้ำบาลายให้กับชาวเมือง เมื่อแล้วเสร็จจะพาไปค้นหาแผนที่ลึกลับ เพื่อนำไปหาหินหยกโบราณ นำกลับคืนสู่มิติเดิม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ มารับฟังกันเลยค่ะ ปัตตภีได้เล่าถึงกษัตริย์ของตน พระเจ้าอินทวัตรศูนย์รวมจิตใจของคนเมืองลับแล วัฒนธรรมเมืองลับแล เมืองลับแลเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมรุ่งเรือง ด้านศิลปะ ประเพณี และวิทยาการ โดยมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆในอาณาจักรของตนเอง เมืองนี้ถูกปกคลุมไปด้วยป่าหนา และภูเขาซึ่งทำให้การสื่อสารกับโลกภายนอกยากลำบาก แต่ในทางกลับกัน ก็เป็นการปกป้องเมืองจากภัยจากภายนอกและการลุกราน ศิลปะและสถาปัตยกรรม เมืองลับแลมีสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลจากวิทยาการโบราณอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องการสร้างปราสาท วัด และสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญของช่างฝีมือ วัดและปราสาทในเมืองถูกประดับประดาด้วยรูปปั้นและงานแกะสลักอันงดงาม บาลายที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปัตยกรรมเมืองลับแล โดยออกแบบตามศาสตร์โบราณเชื่อมโยงกับดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยา พิธีกรรม ความเชื่อ ชาวเมืองลับแลมีความเชื่อในเรื่องของพลังงานธรรมชาติ และดวงดาวอย่างลึกซึ้ง ในทุกๆปีจะมีการทำพิธีบูชาดวงดาว รวงข้าว และดวงอาทิตย์ เพื่อขอพรให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุข พิธีเหล่านี้จะถูกจัดขึ้นกลางลานกว้างหน้าเทวาลัยใหญ่ของเมือง โดยมีพระเจ้าอินทวัตรและเหล่าบรรดาบรรพชนเข้าร่วม ประชาชนของเมืองจะมารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชุมชน วิทยาการและดาราศาสตร์ เมืองลับแลถือเป็นศูนย์กลางของวิทยาการโบราณ โดยเฉพาะในเรื่องดาราศาสตร์ เกษตรศาสตร์ และการชลประทาน การสร้างบาลายในครั้งนี้เป็นผลมาจากความเข้าใจลึกซึ้งในวิทยาศาสตร์โบราณ และการดูแลน้ำ ซึ่งชาวเมืองลับแลใช้เป็นหลักในการทำการเกษตร ชาวเมืองเชื่อว่าดวงดาวมีอิทธิพลต่อฤดูกาลและการเพาะปลูก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขา ออกแบบบาลายตามทิศทางของ ดาวรวงข้าว ระบบสังคมเศรษฐกิจ ชาวเมืองลับแลมีระบบสังคมที่เข้มแข็งและเน้นการพึ่งพากันเอง พวกเขามีการแบ่งงานกันอย่างเป็นระบบ ตามความสามารถและบทบาทของแต่ละคน เช่น ช่างฝีมือ ชาวนา ชาวประมง และทหาร เมืองลับแลมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ แต่เนื่องด้วย เกิดเพศภัย ทำให้จะต้องไปค้นหา หินหยกโบราณ เพื่อแก้อาเพศนี้ การศึกษาและภูมิปัญญา การศึกษาในเมืองลับแลเป็นสิ่งที่ได้รับการส่งเสริมอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องวิทยาศาสตร์โบราณ เช่น ดาราศาสตร์ เกษตร การช่าง ชาวเมืองถูกสอนให้รู้จักธรรมชาติและวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งทำให้พวกเขามีความรู้และความเข้าใจในวิทยาการโบราณอย่างลึกซึ้ง ปัตตภีได้สรุปให้พิมพาฟังว่า เมืองลับแลที่รุ่งเรืองก่อนหน้านี้ไม่เพียงแต่เป็นผลจากการปกครองของพระเจ้าอินทวัตและกองทัพที่แข็งแกร่ง แต่ยังมีความรู้ ความเชื่อ และวิถีชีวิตที่ยึดถือกันมาอย่างยาวนาน เมืองของเรากำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำ เราจำเป็นต้องก่อสร้างที่กักเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อให้ชาวเมืองอยู่รอด ข้าอยากให้เจ้าช่วยในการนี้ และข้าจะบอกเส้นทางไปยังที่อยู่ของแผนที่โบราณ พิมพาตกใจกับเงื่อนไขนี้ เพราะมันเป็นงานใหญ่เกินกว่าที่เธอคาดไว้ สร้างที่กักเก็บน้ำ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วจะให้ฉันช่วยท่านได้อย่างไรดีคะ แม่ทัพยิ้มบางๆ ก่อนอธิบายเพิ่มเติม ข้ามีทหารและคนงานอยู่แล้ว แต่เจ้าจะได้ช่วยพวกเขาคุม งานก่อสร้างบาลาย ข้าจะให้เจ้าร่วมทำงานกับเพทาย มหิง และฤทธา พวกเขาจะช่วยเจ้าทำให้ภารกิจนี้สำเร็จ แม่ทัพหันไปเรียกทหารคนสนิทชื่อเพทาย เขาเป็นชายหนุ่มรูปร่าง สูงสวมชุดเกราะสีดำดูลึกลับ เพทายเดินเข้ามาพร้อมท่าทีสงบแต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาด แม่ทัพ เพทาย เจ้านำพิมพาไปยังพื้นที่ก่อสร้างบาลาย ดูแลให้ทุกอย่างราบรื่น เพทาย ขอรับ ท่านแม่ทัพ ข้าจะจัดการตามคำสั่ง เพทาย พาพิมพาและบุญมาไปยังสถานที่ก่อสร้าง ซึ่งตั้งใกล้อยู่กับแม่น้ำใหญ่รอบๆ มีคนงานมากมายกำลังขุดดินและวางรากฐาน พื้นที่ที่กว้างใหญ่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวของคนงาน เพทายเริ่มอธิบายให้พิมพาฟังว่า นี่คือที่ที่เราจะสร้างบาลาย มันจะเป็นที่กักเก็บน้ำขนาดใหญ่ เราจะขุดดินลงไปลึกแล้วสร้างกำแพงหินรอบด้าน เพื่อกักเก็บน้ำจากแม่น้ำ เมื่อเสร็จสมบูรณ์ เมืองเราจะมีน้ำใช้อย่างพอเพียง พิมพา เข้าใจแล้ว ฉันจะทำเต็มที่ แกจะช่วยฉันได้ไหมบุญมา บุญมา ช้างตัวใหญ่หันส่งเสียงมองร้องตอบรับด้วยความตั้งใจ เมื่อพิมพายืนวิเคราะห์ การสร้างบาลายนี้ใช้แรงงานจำนวนมาก ทั้งคนงานจากเมืองลับแล และทหารที่ได้รับคำสั่งมาช่วยเหลือในการก่อสร้าง มีการแบ่งงานกันเป็นทีมตามความเชี่ยวชาญ เช่น ทีมช่างฝีมืออย่างมหิง ที่ทำหน้าที่ดูแลการออกแบบและการวางแผนสร้างกำแพงหิน ทีมขุดดินที่ทำหน้าที่ขุดคลองและขยายพื้นที่กักเก็บน้ำ และทีมขนหินที่ใช้ช้างอย่างบุญมามาช่วยในการเคลื่อนย้ายก้อนหินใหญ่ๆมาเรียงเป็นชั้นกำแพง คนงานและทหารทำงานผลัดเปลี่ยนกันเป็นกะ ใช้ช่วงเวลากลางวัน ทีมแรกจะเข้าทำงานตั้งแต่เช้าจนบ่าย ทีมของฤทธาซึ่งเป็นทีมผลัดแรก ดูแลการขุดดินและเรียงหิน ส่วนในเวลาเย็นถึงค่ำ ทีมสองจะเข้ามาทำงานผลัดเปลี่ยน โดยมีการจุดคบเพลิงเพื่อให้มีแสงสว่าง พวกเขาจะทำงานจนถึงเวลากลางคืน ทำให้การก่อสร้างดำเนินไปด้วยความต่อเนื่อง ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยในแต่ละกะมีทหารของเพทายคอยควบคุมดูแลความเรียบร้อย การอาหารสำหรับคนงานเป็นสิ่งสำคัญมาก ทีมงานที่ทำหน้าที่ในการจัดหาอาหารโดยเฉพาะ ซึ่งจะออกไปล่าสัตว์ เก็บผัก เก็บเกี่ยวผลไม้ป่ามาเป็นอาหารเสบียงสำหรับทุกคน ทีมนี้จะล่าสัตว์เล็ก เช่น นก กระต่าย หมูป่า และบางครั้งมีการจับปลาในแม่น้ำใกล้เคียงมาทำเป็นอาหาร เพื่อให้เพียงพอกับแรงงานจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการใช้สมุนไพรที่เก็บมาจากป่า เพื่อบำรุงเป็นอาหารและยา เมื่ออาหารถูกจัดเตรียมเสร็จสิ้น จะมีการนำมาแจกให้กับคนงานตามจุดต่างๆ โดยมีคนงานที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องการแจกอาหารและคอยดูแลให้แน่ใจว่าทุกคนได้รับอาหารเพียงพอ ทั้งทีมขุดดิน ทีมช่างฝีมือ และทีมขนหิน อาหารส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อย่าง ข้าว และผักพื้นบ้านที่นำมาปรุงเป็นน้ำต้ม ซึ่งช่วยเติมพลังให้กับคนงานที่ทำงานหนักได้อย่างดี บริเวณที่พักคนงานก่อสร้างถูกจัดขึ้นใกล้กับพื้นที่ก่อสร้าง เป็นกระท่อมไม้และใบตองที่สร้างอย่างง่ายๆ แต่ทนต่อสภาพอากาศ พื้นที่พักอาศัยเหล่านี้ตั้งอยู่ห่างจากพื้นที่ก่อสร้างเพียงเล็กน้อย เพื่อให้คนงานได้พักผ่อนหลังจากทำงานหนัก และมีที่พักแยกต่างหากสำหรับหัวหน้าทีมเช่น ฤทธามหิง ส่วนทหารของเพทายจะมีที่พักที่มีการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติม เนื่องจากพวกเขาต้องดูแลความปลอดภัยทั้งตลอดกลางวันกลางคืน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่รักษาพยาบาลชั่วคราวที่ถูกจัดตั้งขึ้นบริเวณใกล้เคียงสำหรับคนงานที่ได้รับการบาดเจ็บระหว่างการก่อสร้าง เช่น บาดแผลจากหินหรืออาการปวดเมื่อยจากการขุดดิน ทีมหมอและผู้รักษาพยาบาลจากเมืองลับแลมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพคนงาน โดยใช้สมุนไพรจากป่าในการรักษาบาดแผลและฟื้นฟูร่างกาย พวกเขามีความเชี่ยวชาญในการใช้สมุนไพรท้องถิ่น ซึ่งช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและทำให้คนงานฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เพทาย มหิง และฤทธาต่างทำงานร่วมกันอย่างดี แม้จะมีการคุมงานที่เข้มงวด แต่ทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างบาลายให้สำเร็จตามแผนของแม่ทัพเมืองลับแล ซึ่งช่วงพักแรก เพทายมักจะพูดคุยกับพิมพาเพื่อปรึกษาและตรวจสอบความก้าวหน้าของงาน เพทาย งานนี้สำคัญต่อเมืองลับแล หากพวกเราทำสำเร็จ ชาวเมืองจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ และการเดินทางตามหาแผนที่โบราณก็จะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า ข้าขอให้เจ้ามั่นใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผน พิมพาพยักหน้าด้วยความมั่นใจ ขณะที่งานก่อสร้างดำเนินไปอย่างราบรื่น ทุกคนทำงานกันอย่างหนัก แต่ด้วยความสามัคคีและความเชี่ยวชาญของแต่ละทีม บาลายก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ในยามค่ำคืน เมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้า การก่อสร้างที่กักเก็บน้ำยังคงดำเนินต่อไป คนงานและทหารต่างผลัดเปลี่ยนเวรเพื่อให้การก่อสร้างไม่สะดุด แม้ความมืดจะคืบคลานเข้าปกคลุมพื้นที่ แต่แสงจากคบเพลิงคบแต่แสงจากเชื้อเพลิงกองไฟจำนวนมากที่จุดล้อมรอบบริเวณก่อสร้างก็ส่องสว่างอยู่เต็มที่ ทำให้ทีมงานสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง คบเพลิงเหล่านี้ถูกจุดด้วยเชื้อไฟ จากไม้ฟืนที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า ไฟจากคบเพลิงถูกตั้งไว้เป็นจุดสำคัญรอบๆบาลาย ทำให้การทำงานของคนงานในเวลากลางคืนเป็นไปด้วยความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไม้ฟืนถูกนำมาใช้ในการจุดคบเพลิงและกองไฟใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณจุดพักคนงานเพื่อให้แสงสว่างในขณะทำงานและการพักผ่อนตอนกลางคืน การจัดหาไม้ฟืนเป็นหน้าที่ของทีมคนงานอีกกลุ่มที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องเชื้อเพลิงโดยเฉพาะ ทีมนี้จะออกไปในป่าทึบที่อยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ก่อสร้าง พวกเขาตัดต้นไม้เล็กๆที่โตพอเหมาะนำมาหั่นเป็นท่อนๆ แล้วขนกลับมาที่ค่ายด้วยการใช้รถไม้เข็นและสัตว์ช่วยลากจูง เมื่อไม้ฟืนถูกนำมาถึง พวกเขาจะนำไปเก็บไว้ยังสถานที่จัดเก็บที่อยู่ใกล้จุดพักคนงาน โดยสถานที่นี้เป็นเพิงไม้ใหญ่สร้างจากไม้ไผ่และใบตอง เพื่อป้องกันฝนและลม ไม้ฟืนทั้งหมดจะถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบตามขนาด เพื่อง่ายต่อการใช้งานในแต่ละคืน ทีมงานที่ดูแลจะทำหน้าที่นำไม้ฟืนเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้กับทีมที่ดูแลคบไฟและกองไฟรอบๆพื้นที่ก่อสร้าง เพทาย ซึ่งเป็นหัวหน้าดูแลการก่อสร้างในช่วงเวลากลางคืน มักคอยตรวจสอบให้แน่ใจว่าแสงสว่างเพียงพอสำหรับทุกคนที่กำลังทำงาน เขาเดินตรวจตาพร้อมกับคบเพลิงในมือ คอยให้คำสั่งกับคนงานที่ต้องการเพิ่มแสงในจุดมืด หรือบริเวณที่ทำงานละเอียด เพทาย ตรวจดูให้ดีว่าไฟยังติดอยู่ทั่วทั้งพื้นที่ หากคบไฟดับลงให้รีบจุดในทันที รีบเติมเชื้อไฟด้วย คนงานต่างพากันทำงานแข็งขัน เสียงค้อนกระทบกับหินและพลั่วที่ขุดดินยังคงดังก้องในความมืด เสียงไฟจากคบไฟส่องสว่าง เปลวไฟลุกไหวตลอดทั้งคืน แม้จะเหนื่อยล้า แต่ทีมงานต่างก็รู้ว่าทุกวินาทีมีค่า เพราะการก่อสร้างที่กักเก็บน้ำนี้คือเส้นชีวิตของเมืองลับแล ในการก่อสร้างที่กักเก็บน้ำ ไม่เพียงแต่แรงงานมนุษย์ที่จะต้องทำงานหนัก สัตว์พาหนะอย่างช้าง ม้า วัว และควาย ก็มีบทบาทสำคัญในการขนย้ายวัสดุหนักๆ เช่น หิน ดิน และไม้ เพื่อใช้ในการก่อสร้าง จึงมีทีมอีกกลุ่มหนึ่งที่รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องอาหารและที่พักของสัตว์เหล่านี้อย่างใกล้ชิด บริเวณที่พักของช้างม้าวัวควาย เป็นที่พักของสัตว์พาหนะถูกสร้างขึ้นไม่ไกลจากบริเวณที่พักของคนงาน พื้นที่กว้างขวางถูกจัดแบ่งเป็นคอกสำหรับสัตว์แต่ละประเภท ช้างอย่างบุญมาจะ มีคอกขนาดใหญ่ที่สร้างจากไม้ไผ่เสริมความแข็งแรง มีกองฟางและหญ้าแห้ง สำหรับนอนพัก ส่วนม้า วัวและควายถูกแยกเป็นคอกเล็กๆ ที่มีร่มเงาจากต้นไม้และกระท่อมไม้คลุม ด้านบน เพื่อป้องกันแสงแดดและฝน ภายในคอกจะมีหญ้าแห้งและน้ำสะอาดเตรียมไว้อย่างพอเพียง นอกจากนี้ มีทีมงานคอยดูแลความสะอาดและจัดเตรียมที่พักเหล่านี้ให้พร้อมสำหรับสัตว์ที่ต้องทำงานมาทั้งวัน ทีมงานดูแลอาหารสัตว์ อาหารของสัตว์เหล่านี้จะถูกจัดหาอย่างพิถีพิถัน หญ้า ฟาง และพืชอาหารสัตว์ต่างๆ ถูกเก็บมาจากทุ่งใหญ่และป่าที่อยู่ใกล้ๆ ทีมงานกลุ่มหนึ่งซึ่งมีหน้าที่จัดหาอาหารจะออกไปตัดหญ้านำมามัดรวมกันเป็นก้อนขนาดใหญ่ และขนกลับมายังคอกสัตว์ พวกเขายังต้องคอยจัดหาใบไม้ผลไม้และอาหารเสริมพิเศษอย่างกล้วย อ้อย สำหรับช้างเช่นบุญมา ที่จะต้องใช้พลังงานมากเป็นพิเศษเพื่อใช้ในการ ขนย้ายหินและวัสดุก่อสร้างต่างๆ กังสดาล หนึ่งในคนงานที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลช้าง โดยเฉพาะ บุญมา กังสดาลเป็นเด็กหนุ่มวัย 18 เขามีหน้าตาคมเข้ม ผิวสีน้ำผึ้ง รูปร่างสูงโปร่ง แต่ก็ยังมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงจากการทำงานในคอกสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆ กังสดาลมีอายุน้อยกว่าพิมพา2 ปี แต่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลช้างเป็นพิเศษ เขามักจะคอยดูแล บุญมาเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากบุญมาคือช้างที่ทำหน้าที่สำคัญ ในการก่อสร้าง กังสดาลมีความผูกพันกับบุญมามาก เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการให้อาหาร ลูบตัวช้าง และพูดคุยกับมันเหมือนกับเพื่อนสนิท โดยมักจะมอบกล้วยหวานๆหรืออ้อยสดให้บุญมาเป็นของรางวัลหลังจากที่มันเคลื่อนย้ายหินก้อนใหญ่สำเร็จ กินเยอะๆนะ บุญมา เจ้าเหนื่อยมามากแล้ว วันนี้ข้าจะให้อ้อยเป็นพิเศษ บุญมาส่งเสียง ฮึมฮึม อย่างพอใจ ขณะที่มันกินอ้อยที่กังสดาลยื่นให้ด้วยความสุข กังสดาลยิ้มกว้างด้วยความพอใจที่เห็นช้างเพื่อนรักของเขามีความสุข พิมพาสังเกตเห็นความเอาใจใส่ของกังสดาลที่มีต่อบุญมา เขารู้สึกชื่นชมเด็กหนุ่มคนนี้ที่มีความรับผิดชอบและทุ่มเทในการดูแลสัตว์อย่างจริงจัง พิมพา กังสดาล เจ้าดูแลบุญมาได้ดีมาก ข้าไม่เคยเห็นใครรักช้างมากมากเท่านี้เลย กังสดาลยิ้มเขินๆ เขาอายเล็กน้อยที่ได้รับคำชมจากพิมพา กังสดาล ข้าก็ทำแค่ในสิ่งที่ข้ารัก บุญมาเป็นเหมือนครอบครัวของข้า ข้ารู้ว่ามันทำงานหนักมาก และข้าอยากให้มันรู้สึกดี พิมพาพยักหน้า ลูบหัวบุญมาด้วยความรักใคร่เช่นกัน พิมพา มันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ข้ารู้สึกโชคดีที่มีเจ้ากับบุญมามาอยู่เคียงข้างในการผจญภัยครั้งนี้ กังสดาลมักจะใช้เวลายามเย็นหลังเลิกงานนั่งพูดคุยกับบุญมาในคอกช้าง เขาคอยตรวจดูให้แน่ใจว่าช้างได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด และยังคอยบอกเรื่องราวของวันนั้นให้บุญมาฟังเสมอ เขามีความละเอียดอ่อนและเอาใจใส่ช้างทุกตัวเป็นอย่างดี นอกจากการดูแลเรื่องอาหารและที่พักแล้ว ทีมของกังสดาลยังต้องคอยดูแลสุขภาพของสัตว์อย่างใกล้ชิด มีการตรวจสอบอาการบาดเจ็บหรือความเหนื่อยล้าของสัตว์ที่ทำงานหนักในแต่ละวัน หากช้างม้า วัว หรือควายมีอาการอ่อนล้าหรือบาดเจ็บ จะมีการปรึกษาทีมแพทย์ที่ดูแลคนงานเพื่อใช้ยาสมุนไพรมารักษาอาการเจ็บป่วยของสัตว์ การดูแลสัตว์ทั้งหมดเป็นส่วนสำคัญในการก่อสร้างที่กักเก็บน้ำให้สำเร็จลุล่วงอย่างราบรื่น ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีม ไม่เพียงแค่คนงานและทหารเท่านั้น รวมถึงสัตว์ที่เป็นแรงงานสำคัญในการขนย้ายหินและวัสดุทุกชิ้น พิมพาได้พบกับมหิง ช่างฝีมือผู้ดูแลการออกแบบบาลาย มหิงเป็นชายหนุ่มหน้าตาคมคาย ใส่เสื้อผ้าที่บ่งบอกถึงช่างผู้เชี่ยวชาญ เขาถือแผนผังและกางออก พร้อมอธิบายโครงสร้างที่ซับซ้อน มหิง บาลายนี้จะมีความกว้างและลึกมาก เราจะต้องสร้างกำแพงหินล้อมทั้งสี่ด้าน พร้อมทางระบายน้ำ เราใช้หินจากภูเขาใกล้ๆมาทำเป็นชั้นกำแพง ซึ่งต้องแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำจำนวนมาก พิมพาพยักหน้าอย่างเข้าใจ มหิงมอบแผนการสร้างให้เธอดู พิมพา ฟังดูท้าทายมาก แต่พวกเราคงทำสำเร็จ ถ้าได้ทุกคนร่วมมือ